เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะ และวันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัว Leatherface นะ หรือไอ้หย่อยนั่นเอง วันนี้ผมก็จะเป็นฆาตกรขี้แคมป์นะผมบอกเลย ในแพท7.3.0 นะฆาตกรผมว่าน่าจะแคมป์ยากนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นแคมป์ก่อนที่จะไม่ได้เล่นแคมป์นะ ใครยังไม่เคยแคมป์แล้วอยากลองผมว่าควรลองนะช่วงนี้นะก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้แคมป์ เพราะ 7.3.0 เนี่ยจะมีระบบ anti camp นะครับ ได้เรื่อยๆนะได้คนไหนก็เอาคนนั้นนะ เอาละขี้เกียจ หาคนใหม่ดีกว่า ยากเหมือนกันนะนี่ สวย มีคนมา อยู่หลังผมนะ เรียบร้อยโดนแคมป์ แคมป์เลยไม่สนลูกใครทั้งนั้นแหละ แต่ 7.3.0 รู้สึกว่าแคปเปอร์ก็จะมีการแท็บแล้ววิ่งไวขึ้นนะ ตัวละครอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีอะไรบ้าง ที่อาจจะโดนปรับ ยัง ดูไปงั้นแหละไม่ไปหรอก ต้องแคมป์นะ ก่อนที่จะไม่ได้แคมป์ เสียเวลาไปดิ แคมป์มันตายอ่ะ น้อย ไล่ต่อนะตายเป็นคนๆไป ร้อยคนที่โดนแคมป์เป็นคนที่สอง ไอ้ฮุกอยู่นี่ อ่าฮะ ออกไปออกไปออกไป อ่าฮะ แคมป์ แพทที่ 7.3.0 เนี่ยถ้าสมมุติเราอยู่ใกล้เซอร์ คือเซอร์จะสามารถหลุดจากคุกเองได้นะมันจะมีหลอดอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วเซอร์สามารถแบบออกได้เลยอะจากคุกอะ แต่ต้องรอเขาปรับ patch นะจะได้แบบ ชัดๆชัวร์ๆว่าเขา มีการอัปเดตอะไรบ้างนะ เฮ้ยคนนี้มันล้อหลอกว่ะ ก็เสียเวลาก็เพื่อนตายอ่ะ นี่ ล้อล่อ อาคีโทวะหลุดแล้วเห็นไหม ว่าจะเอาตายเป็นคนไปนะ ไอ้นี่มันล้อหลอกเก่ง เหมือนไส้วะ นี่ถูกแต่งตัวก็แบบ ถูกใจแล้วอ่ะ เช็คเครื่องหน่อยละกัน ตายบอกเลยตายคาเสานี่แหละชอบด้วยไอ้ตัวล้อหลอกน่ะ แอบก่อนหาที่แอบก่อนแอบในพุ่ม เพื่อจะเนียน ปั่นไปนะ อันนี้ตายคือพอใจละคือมันไส้อ่ะ เห็นเห็นเห็น เห็นเห็นเห็น เห็นดี เอาล่ะ เวลาเลย เอาตายอ่ะคือการตายเลยแน่นอนอยู่หลังหินนี่นะ คือถ้าใครช่วยก็คือโดนอ่ะ ปั่นไปไม่ว่านะ ไม่โอเคอ่ะอะไรเงี้ยคือแบบ เอาคนช่วยนะ คนไทยด้วยนะรู้สึกเอาถุงยาวๆเนี่ย ไม่ช่วยก็โอเคแล้วดันมาช่วย ก็อาจจะรอดก็ได้นะจริงๆ เออปั่นไฟแล้วก็ออกไปอะไรเงี้ย จริงๆกะแบบมาตายให้คนสองคนคือพอแล้วนะผมเกมเนี้ยจริงๆอะ แอมมัน ไม่ได้แบบ โหดขนาดนั้นก็คือถ้าเขาปั่นไฟอ่ะ เขาปั่นไฟจริงๆอ่ะคือเขาออกกันได้แล้วนะ ถ้าเขาแบบไม่แฟมอ่ะอืม ยังไงรักเพื่อน อันนี้คือบทเรียนนะคือรักเพื่อนอ่ะ ปั่นไฟนะ ตายไปเป็นคน แค่นั้นแหละมาช่วยกันไง ได้สักคนไหม อ่าเจอตัวแล้วหลอกหรือเปล่าชอบด้วยเนี่ยตัวเนี้ย ไล่ยาวเลย ไม่ลงไม่เรื่อยอะไรทั้งนั้นอ่ะ โอ้เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย นี่จูไม่เก่งละเมื่อกี้ยังตึงอยู่เลยนะ เจอพลังแห่งการแคมป์ไปหน่อยเป็นไง จุกไม่เป็นเลย ไปขึ้นเสาไป ปึ๊บ ไป มีคนเขาจะออกก็ออกนะเออออกไปเลย เก็บ3นี่คือแบบ โอเคนะสำหรับสายแคมป์อะ ออกประตูนู้นนะ แต่ประตูนี้ก่อนเปิดได้ไหมเราเปิดได้ไหม เราเปิดไม่ได้เหรอ เขาน่าจะรอเรานะให้เราไปส่งเขาอ่ะ เออ ไม่ค่าออกไปเถอะไป ควักมือด้วยเอา ไปออกไปได้แล้วไป เออ ก็แค่นั้น โอ้นี่ขนาดขี้แคมมาเนี่ย22,000เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ